ดีค่ะวันนี้นะคะมาตัดนี่ค่ะที่เราปลูกกันนะคะกุยช่ายนะคะ ก็เห็นไหมคะที่ปลูกไปเนี่ยแตกแล้วค่ะแตกเป็น2ต้นแล้วอันนี้คือแบบว่าจากต้นเดียวก็แตกเป็น2ต้น เราจะตัดแบบนี้นะคะก็คือจะตัด ประมาณนี้เลยเนี่ยค่ะสีน้ำตาลขึ้นมานะคะใต้ที่เขาแตกใบนี่ตัดแบบนี้เลยค่ะได้แล้วเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำกับข้าวกันค่ะวันนี้เมย์ว่าจะเอาไปผัดกับไก่นะคะ ต้นที่เราตัดไปทำอาหารเมื่อไม่กี่วันน่ะ2วัน2วันที่แล้ว2วัน3วันน่ะ ดูดิ เขางอกขึ้นมาค่ะนี่เห็นไหมคะ จากรอยที่เราตัดประมาณ3ต้นเนาะเนี่ยอันเนี้ยของใหม่เลยเขาก็งอกขึ้นมาเล็กๆแบบนี้เร็วมากนี่คือเราก็จะมีกินไปตลอดเลยนะคะแต่ว่าอันนี้ต้นไม่ได้ใหญ่มากนะคะนี่ส่วนอันนี้ของเดิมนะคะที่เราไม่ได้ตัดนี่ต้นเขาจะเป็นแบบนี้นะ เนี่ยที่รอยตัดเห็นไหม เห็นไหมคะนี่เราก็จะมีกินไปตลอดเลยค่ะ นี่ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะคะเนี่ย เยอะมากเลยค่ะ